กองทุน SSF กับ RMF คืออะไร เคยได้ยินกันไหมครับ SSF หรือว่า Super Saving Fund นะครับ เป็นกองทุนที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยเน้นการออมระยะยาว โดยคุณจะต้องถือหน่วยลงทุนเนี่ยอย่างน้อย 10 ปีขึ้นไปจึงจะสามารถขายได้ อีกทั้งยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน 30% ของรายได้ หรือสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท ส่วน RMF นะครับ หรือว่า Retirement Mutual Fund เป็นการออมเพื่อวัยเกษียณ โดยคุณจะต้องลงทุนทุกๆ ปีอย่างน้อยปีละ 3%ของรายได้ หรือว่า 5,000 บาทต่อปี และถือไว้จนอายุ 55 ปีขึ้นไป โดยจะต้องถือมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี จึงจะสามารถขายหน่วยลงทุนนั้นได้ ความแตกต่างหลักๆของ 2 ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ SSF เป็นการออมแบบยืดหยุ่น คุณจะลงทุนปีไหนก็ได้ แต่จะต้องถือให้ครบ 10 ปีขึ้นไป ในขณะที่ RMF เน้นการออมเพื่อวัยเกษียณ คุณจะต้องลงทุนต่อเนื่องทุกๆ ปีจนถึงอายุ 55 ทั้ง 2 ตัวนี้มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เหมือนกัน แต่มีเงื่อนไขการลงทุนและเงื่อนไขการลดหย่อนที่แตกต่างกัน ดังนั้นควรเลือกลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายของคุณนะครับ